สืบสานธำรงไทย ด้วยใจภักดิ์
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการสืบสานธำรงไทยด้วยใจภักดิ์ รายการที่เป็นความร่วมมือระหว่างสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ หรือสำนักงานกปรกับทางสถานีวิทยุจสร้อยค่ะ วันนี้ดิฉันฐานุตราลีวิทยานนท์จะพาคุณไปรู้จักกับเรื่องราวดีๆ อีกเรื่องหนึ่งนะคะ หลายคนอาจจะอยากทำตามฝัน และอีกหลายคนอยากทำในสิ่งที่ทำแล้วมีความสุข แต่ชายหนุ่มที่มีชื่อว่าสุริยะวงคำเขาสามารถทำตามฝันพร้อมๆกับทำสิ่งที่มีความสุขไปในเวลาเดียวกัน เขาทำอะไรอย่างไร อันนี้ต้องไปฟังจากเจ้าตัวค่ะ คุณสุริยะวงคำจากศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ ด้านเกษตรผสมผสานตำบลบ้านโป่งอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ คุณสุริยะ
ครับผม
ค่ะ ก่อนที่จะมาเป็นศูนย์เรียนรู้แบบนี้เห็นบอกว่าคุณสุริยะเนี่ยทำอาชีพอื่นมาก่อนทำอาชีพอะไรมาก่อนบ้างคะ
เป็นพนักงานลูกจ้างประจำเดือนครับ
ทำงานเป็นลูกจ้างประจำมีเงินเดือนประจำทุกๆเดือน
ใช่ครับผม
อ๋อค่ะ แล้วพอทำงานเป็นลูกจ้างประจำแล้วทำไมอยู่ๆถึงเปลี่ยนจากการที่เราทำงานประจำเป็นมนุษย์เงินเดือนมาทำศูนย์เรียนรู้แบบนี้คะ
มันมันเบื่อระบบอะครับ <laughs> ไม่ใช่แบบที่เราคิดอย่างเงี้ยครับ
อืมค่ะ
ก็ประมาณนี้แหละถึงถึงออกมาทำเกษตร
อืม
ผสม
แล้วการออกมาทำเกษตรนี่เรามีความรู้เกี่ยวกับด้านเกษตรมาก่อนหรือเปล่าอะคะ
ก็ก็พื้นฐานของครอบครัวครับ ก็เป็นพ่อแม่ก็ทำเกษตรอยู่แล้วครับ
อืมที่บ้านทำการเกษตรกันอยู่มาก่อนแล้ว
ใช่ครับผมก็มีพื้นฐาน
อ๋อ ค่ะมีที่มีทางว่าอย่างนั้นเถอะ
อยู่ ใช่ครับ
อ่าค่ะค่ะแล้วพอเราเปลี่ยนจากมนุษย์เงินเดือนมีรายได้ประจำในทุกๆเดือนทุกๆเดือนมาสร้างรายได้ของตัวเองตรงนี้มันยากไหมคะมีปัญหาอะไรบ้างไหม
ครับมีครับก็อันดับแรกก็คือรายได้จากที่ได้เป็นเดือนนะครับ มันก็หายไปเนาะ
อืม
เพราะมาทำการเกษตรนะมันทำเกษตรเกษตรเชิงเดี่ยวนะมันได้เป็นปีครับแล้วก็ลงทุนเยอะด้วย
อ๋อทำเกษตรเชิงเดี่ยวแสดงว่าครั้งแรกเลยพอเราออกจากระบบเลิกเป็นลูกจ้างแล้วทำเชิงเดี่ยวนี่ทำอะไรคะ
ปลูกข้าวครับปลูกข้าวอย่างเดียวครับ
อ๋อทำนาข้าว
นะครับ
อ่าแล้วมันเป็นยังไง
ปี ครั้งหนึ่งครับ ก็ แต่ที่ของผมเนี่ยมันต้องใช้แรงงานคนอย่างเดียวครับเพราะมันเป็นที่ลมครับ
อืม
ต้องลงทุนเยอะครับ แล้วก็
อืม
จับอะไรก็ลงไม่ได้อย่างเงี้ยครับก็
อืม
ทุนเยอะมากครับก็ก็ได้ผลผลิตมาก็ขายก็ขาดทุนอย่างเงี้ยครับ
อ๋อค่ะ
แล้วเราไม่มีรายได้ประจำเดือนด้วยครับประสบปัญหาในด้านเนี้ยครับ
อืม อืม แล้วแล้วทำนาอยู่นานไหมกว่าเราจะมาปรับเปลี่ยนทำเป็นเอ่อเกษตรแบบผสมผสานแบบนี้ค่ะ
ทำนาอยู่ประมาณสักสองปีครับ
อืม
ก็ก็ คิดแนวทางแล้วไม่ไหวแล้วเงี้ยครับ <laughs> ทำไปก็ขาดทุนไปครับ
อ๋อค่ะทำไปขาดทุนไปสองปีเปลี่ยนดีกว่าพอมาเปลี่ยนทำเกษตรผสมผสานแบบนี้เราไม่เคยทำมาก่อนเราไปหาความรู้หรือว่าไปเอาข้อมูลเพิ่มเติมจากที่ไหนมาบ้างอะคะเรื่องเกษตรผสมผสาน
ครับ ครับ พอดีที่ผมทำงานประจำอยู่นะครับตอนนั้นน่ะผมก็ได้มีโอกาสไปอบรมที่ศูนย์เรียนรู้ตามพระราชดำริห้วยฮ่องไคร้นะครับแล้วก็มันนึกขึ้นได้ครับว่า แล้วก็เคยไปอบรมก็ก็ลองไปถามเครือข่ายดูครับว่าการสมัคร ถ้าโครงการมันเป็นยังไงนะครับก็ลองไปสมัครดูนะครับ
อืม ค่ะ ลองไปสมัครดู หมายถึงว่า
ใช่ครับ
ไปสมัครที่ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยฮ่องไคร้ไปเรียนรู้เกษตรที่นั่น
ครับ
อ๋อค่ะแล้วไปเรียนอะไรมาบ้างอะคะที่นั่นสอนอะไรบ้าง
ก็หลายอย่างครับก็ทำเกษตร แบบผสมผสานอย่างนี้ครับ
อืม
เลี้ยงไก่เลี้ยงปลาเลี้ยงกบอะไรพวกนี้ครับมีทุกอย่าง
อืม
ครับได้แนะได้แนะนำจากศูนย์มาเยอะมากครับก็เลยมาลองนะครับ
อืม ค่ะ อ่าได้คำแนะนำมาเยอะแยะเลยหลากหลายนอกจากเรื่องของ
ครับผม
การเรียนเกี่ยวกับเกษตรเรื่องประมงปศุสัตว์อันนี้ก็ได้เรียนด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ
มีทุกอย่าง
ค่ะมีทุกอย่างถ้าเราอยากรู้อะไรก็คือไปเรียนได้เลย
ก็จะมีเจ้าหน้าที่มาให้คำแนะนำทุกๆอย่างครับ
อืมค่ะ
มีแผนงานมีอะไรหลายๆอย่างครับที่มาสนับสนุนเนี่ยครับ
แล้วหลังจากที่เราได้รับการบ่มเพาะแล้วก็ได้ความรู้มาแล้ว ตอนนี้ เราเอาความรู้เหล่านั้นนะมาฝากเขาเรียกว่าเราเอาความรู้มาสานฝันตัวเองในพื้นที่ตัวเองยังไงบ้างอะคะ
ก็มาทำตามแบบที่ทางเจ้าหน้าที่แนะนำนะครับแล้วก็ทำทำแบบแบบของเรานะครับที่เราชอบแล้วก็ทำให้มันมันเป็นอยู่ได้กินเรียนรู้อย่างเงี้ยครับให้มันได้
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แล้วเรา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 ฝันอะไรไว้ในพื้นที่ของเรา
ให้มันเป็นแบบศูนย์เรียนรู้ได้พึ่งพาตนเองได้อย่างเงี้ยครับแบบพอเพียงนะครับ
อืม อืม
พึ่งพาตัวเองได้นะครับแบ่งปันผู้อย่างเงี้ยครับให้มันอยู่ดำรงชีวิตได้ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมอันนี้คือสิ่งที่ฝันไว้ว่าพึ่งพาตัวเองได้แบ่งปันคนอื่นได้
ครับ ใช่ครับ
อืมค่ะแล้วเพราะอะไรอะคะคุณสุริยะถึงเลือกที่จะทำตามแนวพระราชดำริคะ
เพราะว่าทำให้การใช้ชีวิตแบบพอเพียงนะครับทำให้ชีวิตเรามีความสุขนะครับเราไม่ไม่ไม่ต้องไปเดือดร้อนใครอย่างครับสามารถพึ่งพาตัวเองได้นะครับและสามารถให้คนอื่นได้มาเรียนรู้จากเราด้วยครับสามารถแบ่งปันให้คนอื่นได้ด้วยครับ
อืมค่ะหลังจาก ไปเรียนรู้มาเอามาทำแล้วปัจจุบัน ปัจจุบันนี้ผลผลิตต่างๆที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของเราสร้างรายได้ให้กับเรายังไงบ้างคะเนี่ย
ก็สามารถนำผลผลิตต่างๆครับจำหน่ายที่ฟาร์มได้ครับที่ที่ศูนย์เรียนรู้ได้ครับ
อืม
และก็ ขายให้กับชุมชนแถวที่บ้านนะครับแบ่งปัน ขายออนไลน์แบ่งปันด้วยครับ
อืมค่ะแล้วตอนนี้ผลผลิตมีอะไรบ้างคะที่ปลูกอยู่ที่เลี้ยงอยู่เนี่ยค่ะ
ก็มี กบมีปลานิลมีไก่ไข่เนี่ยครับ
อืม
ผลไม้มีมะพร้าว
โอ้โห
งาผักชะอมอย่างเงี้ยมีแทบทุกอย่างครับผักตามฤดูกาลอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ อย่างนี้แสดงว่าที่บ้านเนี่ยไม่ต้องซื้ออะไรเลย กินได้ตามฤดูกาล
ครับ ใช่ครับ
อ๋อ แถมยังขายได้ด้วย
มีครับ
แล้วที่บอกว่าขายออนไลน์นี่ขายยังไงคะเนี่ย
ก็ขายออนไลน์ก็จะมีสั่งแบบเป็นเป็นในเพจในอะไรของของผมอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ เปิดเพจไว้ด้วย
ครับใช่ครับ
อื ม ชื่อเพจอะไรคะ
สุริยะฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งครับ
อืม ค่ะ อ่ะ เผื่อใครสนใจเข้าไปดูได้นะ
ครับ
เขามีขายออนไลน์ด้วยผลผลิตนี่เยอะแยะมากมาย ทั้งพืช ผัก ผลไม้ ใช่ไหมคะ ที่มีจำหน่ายอยู่
ครับ
แล้วจากที่เราเคยได้รายได้ประจำ ตอนที่เป็นมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะ มีรายได้ทุกเดือนทุกเดือน มาถึงตอนนี้เราเป็นเจ้าของ เป็นเจ้าของงานที่ตัวเองลงมือทำ สร้างรายได้แตกต่างมากน้อยขนาดไหนคะ แล้วมันพอกับการดูแลครอบครัวไหมคะเนี่ย
ก็แรกๆมันก็ได้น้อยนะครับ
อืม
แต่พอเราทำไปทำไปมันก็มีรายได้เพิ่มขึ้นครับเราทำเยอะมันก็ได้เยอะนะครับเนาะแล้วก็ทำขยันทำทุกวันทุกวันนะครับมันมีแต่รายรับครับมันไม่มีไม่ค่อยมีต้นทุนนะครับมันก็เลยไม่ไม่ค่อยได้ได้จะเดือดร้อนเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายครับกินอย่างกินปลากินไข่กินกบอย่างเงี้ยครับเราก็ต้องไม่ไม่ต้องได้ซื้อครับแล้วก็ลด
อืม ค่ะ อืม
ในการดำรงชีวิตของเราไปครับ
ค่ะ ค่ะอืม
ครับ
ประหยัดไปเยอะเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
ใน
ณ ปัจจุบันเราได้รับคัดเลือกเป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริด้านเกษตรผสมผสาน ตอนนี้เราได้แบ่งปันความรู้ให้กับคนในชุมชนแล้วก็คนที่สนใจทั่วไปเนี่ยค่ะ เราได้แบ่งปันตรงนี้ยังไงบ้างคะ
คือทางทางศูนย์ของผมก็มีเน้นความพอเพียงครับและก็คือก็มีฐานการเรียนรู้ต่างๆครับสำหรับผู้ที่เข้ามาจะมาเรียนรู้ในในศูนย์ครับและสามารถแนะนำเป็นวิทยากรต่างๆได้ครับ
อืม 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 มีฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรบ้างคะ ยกตัวอย่างเช่น
ก็ทำอาหารปลาเองทำอาหารไก่เองนะครับทำปุ๋ยหมักเองใช้ในศูนย์นะครับ
ค่ะ มันก็เหมือนเหมือนกับเป็นการช่วยลดต้นทุนการผลิต
ใช่เอาเอาขี้ไก่ขี้วัวอย่างที่เราเลี้ยงนะครับมามาทำปุ๋ยหมักปุ๋ยอะไรก็แล้วก็มีความปลอดภัยด้วยครับในการกินนะครับ
อืม
เป็นไทยอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ
สูงครับ
โอ้ ถ้าอย่างนี้มีคนสนใจอยากไปเรียนรู้แล้วก็ไปปฏิบัติจริงที่บ้านของคุณสุริยะเนี่ยติดต่อได้ช่องทางไหนคะเนี่ย
ก็เบอร์โทรครับติดต่อทางโทรศัพท์ก็ได้เบอร์โทรก็ได้ครับ
ค่ะ
ศูนย์เก้าสามสามหนึ่งหกศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งครับ
อืม เบอร์นี้นะคะ
ก็ มีเพจอยู่ครับ
อืม
ครับมีเพจก็สุริยะฟาร์มแอนด์ฟิชชิ่งครับ
ค่ะ
แต่ทางเฟซบุ๊กเฟซบุ๊กก็สุริยะวงศ์คำนะครับภาษาไทยนะครับ
ค่ะ
ก็ทักส่วนตัวมาก็ได้ครับ
ค่ะ
ครับแล้วสะดวกที่จะติดต่อมาครับ
อืม
ส่วน นักศึกษานักเรียนนะครับ ที่มาศึกษาดูงานหน่วยงานต่างๆเนี่ยครับ ก็มาศึกษาดูงานครับสามารถมา กินนอนอยู่เรียนรู้ได้ครับมามา
อืม
ครับนะครับ
ค่ะ แล้วมีคนเข้าไปดูงานเยอะหรือยังคะเนี่ยตั้งแต่ได้รับการคัดเลือกให้เป็นศูนย์เรียนรู้ตามแนวพระราชดำริ
ครับเยอะอยู่ครับ ก็มีอย่างน้อยก็มีโรงเรียนปีหนึ่งก็ประมาณสี่ห้าโรงเรียนนะครับที่เข้ามาแล้วก็หน่วยงานต่างๆครับเช่น พัฒนาชุมชนเกษตรอำเภอแล้วก็กศนอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เขาได้ทำที่เป็นชาวบ้านก็มาอบรมที่ศูนย์ตรงนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็ได้มา อบรมแล้วก็แบ่งปันความรู้ให้ไป
ครับผม
อ่าค่ะ วันนี้เนี่ยเราสามารถทำตามฝันของเราได้อย่างมีความสุขแล้ว ตรงนี้คุณสุริยะมีคำแนะนำหรือกำลังใจอะไรที่จะส่งต่อให้คนที่ฟังอยู่บ้างไหมคะ
ก็ แบบแรกครับก็ขอบอกว่า บอกก่อนนะว่าการทำเกษตรมันไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับ
อืม
มันมันเหมือนที่เราเห็นภาพหรอกครับ <laughs> อย่างน้อยก็ เราต้องต้องใช้ความอดทนครับขยันพยายามและสำคัญที่สุดก็ เราต้องมีใจรักครับในการทำเกษตรนะครับ
อืม
มันถึงจะได้ครับ
ค่ะ
ครับ แล้วก็ต้องเราต้องต้องตั้งอยู่พอพอเพียงพอใช้อย่างเงี้ยครับเราถึงจะอยู่ได้ครับ
ค่ะ
ครับ
อันนี้ก็เป็นคำแนะนำนะคะ จากคนที่ทำตามฝันได้อย่างมีความสุขในพื้นที่ที่อำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ วันนี้ต้องขอบคุณคุณสุริยะวงศ์คำนะคะ ที่มาร่วมพูดคุยกันในรายการนะคะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สำหรับใครที่ต้องการติดตามฟังรายการย้อนหลังนะคะ ก็สามารถติดตามได้จากทางเว็บไซต์ เจ เอส หนึ่งร้อย ค่ะ ทาง YouTube เจ เอส หนึ่งร้อย Radio และทางเว็บไซต์ของสำนักงานกปรนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท อาร์ ดี พี บี ดอท จี โอ ดอท ที เอช รวมไปถึงทางหน้า Facebook ของสำนักงานกปรด้วยค่ะ ติดตามรายการได้ใหม่ในครั้งหน้าในเวลาเดียวกันนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ